สวัสดีครับทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมก็คลิปนี้เรามาตามในส่วนที่เป็นสูตรเด่นล่างที่ยังเดินดีอยู่นะครับซึ่งก็จะประกบชุด2ตัวล่างให้ชมกันเลยครับ เรามาเริ่มกันเลยครับ อันนี้เป็นสูตรเด่นล่าง3ตัวนะครับก็จะติดมา1ตัวเริ่ม เข้าตั้งแต่ วันนี้นะครับ17ก็เป็นสูตรหลักที่ใช้อยู่จริงๆนะครับ ก่อนเริ่มเข้าแสดงวันนี้นะครับ ซึ่งเป็นสูตรเดินดีสูตรนะครับที่ยังไม่ผิด เข้ามาที่กิจการนะครับทั้งหมด15งวดติดกันเลยครับ ยังไม่มีงวดไหนที่ผิดนะครับ งวดล่าสุดออก92ก็ติดมาที่ เลข9นะครับมาในหลัก10ล่าง งวดที่16นะครับ เรามา ตามกันต่องวดที่16ซึ่งสูตร อันนี้นะครับ ผมลงให้ไว้นานแล้วนะครับสูตรอันนี้ ก็ลงให้ไว้ตั้งแต่วันนี้นะครับ ตั้งแต่ออก83นะครับ สูตรนี้นะครับ ก็วิธีคิด สำหรับใครที่จะได้สูตรนะครับก็วิธีคิด ใช้หลักหน่วยบนบวกกับหน่วยล่าง สุดท้ายบวกกับ3คงที่นะครับ สำหรับสูตรเด่น ล่าง3ตัว9บวก2เป็น1 1บวก3เป็น4จากนั้นถ้าเราบวกกับแต้ม1นะครับ จะได้ตัวเด่น4 5 6เด่นที่3เลขนี้นะครับ4 5 6งวดใหม่นะครับ เด่นที่3เลขนี้นะครับ กับวิธีคิดตามนี้นะครับ ก็สูตรนี้ลงให้ไว้นานแล้วนะครับ ต่อมาที่เป็นสูตร2ก็เป็นสูตรเก่านะครับเป็นสูตรเก่าหมดเลยครับ สูตรเก่าอันนี้นะครับ เริ่มเดินตั้งแต่56ตั้งแต่งวดนี้ก็มีผิดบ้างครับ วันนี้นะครับที่มาผิด70ก็ไม่ติดมานะครับ3นี้จากนั้นมานะครับกลับมาเดินต่อได้3งวดนะครับก็กลับมาผิดนะครับเห็นไหมครับ ก็จากที่ผิดไป1ครั้งนะครับก็ยัง น้อยนะครับกลับมาเข้าถึง4งวดติดกันเลยครับ เห็นไหมครับก็มาผิดอีกงวดนี้82จากที่ผิดไป1งวดนะครับก็กลับมาเข้าเห็นไหมครับ จนถึงงวดล่าสุดกันเลยครับติดมาที่2ก็จะได้ตามนี้นะครับ เรามาดูงวดใหม่นะครับงวดใหม่ เป็นงวดที่20นะครับเข้าที่งวดที่20แล้ววิธีคิดใช้หลักหมื่นบวก2ครั้งนะครับบวกกับ1คงที่ครั้ง จากนั้นเรา ลบกับแต้มนะครับ8บวก8เป็น6 6บวก1เป็น7นะครับ7ตัวนี้นะครับลบกับแต้ม1จะเป็น7 6 5นะครับ จะได้ตัวเด่น7 6 5จะมาไหม จะมาต่อไหมรอรู้นะครับ เดี๋ยวจะเทียบชนให้นะครับจะเทียบชนให้นะครับ ก็อันนี้เป็นสูตรนะครับ ก็จะไล่ลงไปนะครับ ก็มี4สูตรด้วยกันนะครับ ซึ่งก็เป็นสูตรเก่านะครับ เป็นสูตรเก่า ต่อมาสูตรเด่นล่าง2ตัวนะครับ สูตรอันนี้นะครับเด่น2ตัวล่างนะครับก็เป็นสูตรเก่า แต่สูตรอันนี้ก็มี ผิดบ้างเข้าบ้างนะครับ ซึ่งก็ผมปรับสูตร อันนี้ใหม่นะครับปรับสูตรใหม่ ก็วิธีคิดนะครับสูตรที่ปรับใหม่นะครับ จากเดิมสูตรอันนี้นะครับ จากเดิม เดี๋ยวให้ดูนะครับวิธีคิดจากเดิมนะครับงวดที่แล้วนะครับ งวดที่แล้วที่ออก36นะครับก็ไปติดบนนะครับ เลขไปติดบนก็ งวดล่าสุด คำนวณได้ที่94นะครับเข้าที่ตัวเด่น9นะครับแต่ผมเปลี่ยนสูตรนะครับเปลี่ยนสูตรเป็นวิธีคิดนะครับ ใช้หลัก10บวกกับหลักหน่วยนะครับบวกกันนะครับ ที่เลข4จากนั้น บวกกับแต้ม5นะครับจะได้ที่ตัวเด่น49นะครับงวดใหม่ ก็ ถ้าเราจะเอา แบบเดิมนะถ้าแบบเดิมวิธีคิดนะครับก็ นำ9กับ5บวกกันนะครับตัวแรกคือ4ตัวที่2นะครับ นำ0กับ1บวกกันนะครับซึ่งเราจะได้ตัวเด่น4กับ1นะครับที่เป็นสูตรเก่าจะได้4กับ1เดี๋ยวจะเขียนให้ไว้นะครับเก่าจะได้4 1นะครับอันนี้เป็นสูตรที่ปรับใหม่ เด่น4 9ก็ตามนี้นะครับ ก็สูตรไม่ต่างจากเดิมนะครับ แค่เพิ่มที่เป็น แต้มเข้าไปนะครับบวกแต้ม5ต่อมาสูตรที่4นะครับ เดี๋ยวให้ดูนะครับสถิตินะครับสูตรที่ปรับใหม่นะครับก็เริ่มเข้าตั้งแต่83ก็ จะเหมือนกันกับสูตรอันนี้นะครับที่ปรับใหม่ เดี๋ยวให้ดูนะครับเทียบให้ดู ก็งวดแรกนะครับที่คำนวณได้นะครับก็ติดมา2เลขกันเลยครับ ต่อมางวดที่2ก็ยังที่ตัวเดิมนะครับเห็นไหมครับ ซึ่งก็นำตัวนี้นะครับที่ใช้หลัก10กับหลัก หน่วยนะครับบวกกัน ก็บวกกับที่เป็นแต้ม5นะครับเราจะได้ตัวเด่น แบบนี้นะครับ อันนี้เป็นผลคำนวณย้อนหลังนะครับ ก็สูตรจะเดินแบบนี้นะครับ ก็เป็น สูตรเดินดีนะครับ ก็ถ้าเราปรับสูตรอันนี้ใหม่นะครับก็จะเข้าแบบ ติดกันนะครับยังไม่มีงวดที่ผิด เราจะได้แบบนี้นะครับ เป็นสูตรวิ่งล่าง นะครับก็จะเข้ามาติดๆนะครับจนถึงงวดล่าสุดกันเลยครับออก92ก็จะติดมานะครับ ที่ เลข9นะครับ งวดใหม่นะครับงวดใหม่ ก็ยังได้ที่เลขเดิมนะครับ49นะครับ อาจจะมานะครับอาจจะมา เป็นเลขตัวเดิมนะครับแบบเดียวกับงวดที่แล้วเลยครับ49นะครับ อันนี้เป็นสูตรเก่านะครับ แค่นำตัว4นะครับ4เลข4ตัวนี้ครับบวกกับแต้ม5นะครับจะได้ตัวเด่น49แบบนี้แล้วครับ แบบนี้นะครับ ก็อันนี้นะครับยังไม่ผิดนะครับ ก็ใครจะนำไปใช้ก็ได้นะครับสูตรวิ่งล่างนะครับก็เลข น้อยนะครับ2เลขเท่านั้น ต่อมา สูตรสุดท้ายนะครับสูตรสุดท้าย ก็เป็นสูตรเก่านะครับ สูตรเก่านี้นะครับเริ่มเข้าตั้งแต่73ก็มีผิดบ้างนะครับ ผิดวันนี้ครับ ก็จะเดิมนะครับก็เป็นสูตรเดินดีอีกสูตรนะครับก็มาผิดช่วงหลังๆ เป็นช่วงหลังๆนะครับก็นี่ครับ ปีที่แล้วเป็นสูตรที่เดินดีมากเลยครับ ก็มาผิดติดกันสองงวดนี้ สองงวดนี้ครับ ก็กลับมาข้าวนะครับก็สู่กลับมาข้าวจากที่ผิดไป2งวดติด กลับมาเข้าตัวเด่นเห็นไหมครับ2มาในหลักหน่วยนะครับ ก็งวดนี้เป็นงวดที่23เรามาดูวิธีคิดกันครับ ใช้หลักร้อยบวกกับหลักหน่วยบนนะครับร้อยบนบวกกับหน่วยบน ตัวแรกที่ได้คือ0นี่ครับ1บวก9เป็น0บวกกับแต้ม4ซึ่งจะได้ตัวเด่น04นะครับ งวดใหม่04แบบนี้นะครับ จะมาไหม จะมาติดแบบนี้ไหมที่ผ่านๆมานะครับก็จะเข้ามาติดๆครับถ้าสู้กลับมาเดินจะกลับมาเดินได้ถึง3งวดติดกันเลยครับ ก็ประมาณนี้นะครับซึ่งก็จะเทียบให้นะครับจะเทียบให้ตัวเราจะคัดตัวชนเด่นนะครับ จะคัดตัวชนเด่น ก็ต่อมานะครับที่เป็นเด่นล่างของที่นะครับ ก็เป็น เลขที่มาล่างบ่อยครับ นะครับ379ก็ยังติดมานะครับที่เลข9ออก92ก็มีผิดครั้งเดียวนะครับสถิติจากทั้งหมด15 ครั้งนะครับผิดไปครั้งเดียว ถึงวันนี้นะครับ82จะมาต่อไหม7 379นะครับ ซึ่งก็กลับมาเข้า3งวดไปแล้วครับตั้งแต่กลับมาเข้าตั้งแต่83เห็นไหมครับแล้วก็มีตรงนี้36แล้วก็92นะครับ3งวดไปแล้วเพราะฉะนั้นโอกาสที่จะพลาดมีนะครับสูตรมันเป็นเลขคงที่นะครับไม่ใช่สูตรเป็นเลขคงที่ล่าง379เลข3นี้นี่ครับ ซึ่งก็จะไม่เทียบนะครับ ก็ผมจะนำสูตรที่เป็นสูตรนะครับจะเทียบให้นะครับที่เป็นสูตร ก็เป็นสูตรที่เดินดีนะครับทั้ง4สูตรนี้ สูตรเดินดีเรามาดูกันเลยครับ เลข4ตัวนี้นะครับชนกัน ที่3สูตร4ชน3สูตรนะครับ ต่อมาเลข5ชน2สูตรแล้วก็มี6ชน2สูตร นอกนั้นที่เป็น7 9 0ไม่มีตัวชนนะครับ ในงวดใหม่นะครับก็เป็นงวด ประจำวันที่1กุมภาพันธ์ปี65เราจะได้ตัวเด่นล่าง ได้ตัวเดียวที่4นะครับ4ตัวเดียวนะครับ จะมาไหม จะมาไหม4ตัวนี้นะครับชนกัน ที่3สูตร แล้วก็มีในส่วนที่เป็น เลขวิ่งล่าง VP นะครับก็ยังเข้านะครับกลับมาเข้าติดกัน2งวดไปแล้วครับ งวด วันล่าสุดนะครับติดมาที่เลข2นะครับปักหลักที่หน่วย เห็นไหมครับก็ที่เป็น VP วิ่งล่างนะครับผมจะมาลงให้ ในเร็วๆนี้นะครับ ก็ลงให้ไปฟรีๆนะครับ ก็ส่วนนี้เป็น สูตรนะครับเป็นสูตร เราจะได้ตัวเด่นนะครับล่างที่ได้ตัวเดียวนะครับนั่นคือ4 4ตัวเดียวนะครับ เรามาดูนะครับกลับมาดูที่เป็นสูตรหลักนะครับสูตรเด่นล่างที่เป็น สูตรหลักที่ใช้อยู่นะครับส่วนนี้นะครับ งวดที่แล้วเด่น7 8 9งวดใหม่เด่น4 5 6อาจจะมานะครับอาจจะมา ก็ผมจะจับคู่ให้เลยครับสำหรับใครที่จะ ไป หาลอตเตอรี่ติดไว้นะครับ 4 5 6 มา 1 ตัวชัวร์ๆครับ มาแน่นอน 4 5 6 ซึ่งก็2เลขนี้ครับเป็นตัวรองนะครับ5กับ6นะครับ5กับ6เป็นตัวรองอยู่นะครับอาจจะมาครบล่างหรือก็ได้4 5 6 4 5 6เป็นเลขที่เด่นนะครับ ต่อมา สูตรเด่น3ตัวที่เป็น สูตรที่2เด่น7 6 5นะครับ จะเป็น ตัวเด่นคู่นะครับ49ก็มี04นะครับ ซึ่งจะเด่นที่4ตัวเดียว ผมจับคู่ให้แบบนี้นะครับ ถ้าใครชอบ4ก็ นำแถวนี้นะครับที่เป็น4นะครับมี4ไปเล่น ได้นะครับ4 7 4 6 4 5นะครับ หรือ ถ้าชอบ5ก็แถวนี้นะครับ5 7 5 6 5 5นะครับ หรือจะจับกับที่เป็น9ตัวนี้ก็ได้นะครับถ้าเลขตัวเดิมกลับมาติดตัวหนึ่งนะครับก็จะเป็นอาจจะเป็นเลข9นะครับ ก็ จะเล่นแบบนี้ก็ได้นะครับ4 9ก็เลข9นะครับ ก็จะติดมา ติดก็ได้นะครับ9กับ2นี่ครับ ก็ที่จะเน้นให้ไว้นะครับ4คู่นี้ ซึ่งผมจับกับตัวเด่นนะครับที่เป็น4ตัวเดียว นะครับตัวเดียวนะครับ วิ่งล่างวันนี้นะครับตัวเดียวนะครับ4ตัวเดียว เด่นสุด แล้วก็ในคลิปถัดไปนะครับก็จะมาลงในส่วนที่เป็น10ล่างนะครับ10ล่างที่ยังเดินดีนะครับก็วันล่าสุดนะครับล่างออก92ก็ติดมา ที่เลข9นะครับตัวเด่นนะครับ9ก็เด่น10ล่างที่3เลขนะครับ ส่วน6ตัวนี้นะครับติดดับนะครับติดที่3เลขนี้ ก็จะมาลงให้นะครับในคลิปถัดไปนะครับสูตรปัก10ล่างอย่างเข้าอยู่นะครับแล้วก็ที่เป็น วิ่งบนนะครับ8 5นะครับเข้าที่ตัวรองนะครับนั่นคือ5นะครับ ก็จะมาลงให้ในคลิปถัดไปนะครับก็สำหรับคลิปนี้ฝากเพียงเท่านี้นะครับก็ขอขอบคุณทุกไลค์และทุกกำลังใจ แล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไป สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ